ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีมอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลพระนอน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ โดยมีนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีณหอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์ สืบเนื่องจากเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมได้เกิดเหตุอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่เก้าและหมู่ที่สิบสองของตำบลพระนอนอำเภอเมืองนครสวรรค์และภัยดังกล่าวได้ส่งผลกระทบกับประชาชนได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีพประจำวันจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบหกครัวเรือน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำทรงอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีมอบถุงยางชีพพร้อมให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพยุหคีรี โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่อส และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี จากนั้นคณะได้ลงพื้นที่ไปมอบถุงยางชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยหมู่ที่แปดตำบลน้ำทรงจำนวนสิบห้าครัวเรือนที่บริเวณหน้าฝายน้ำล้นคลองอีตึง โดยสถานการณ์ในอำเภอพยุหคีรีมีตำบลที่ประสบปัญหาอุทกภัยจากแม่น้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่ง น้ำไหลหลาก และน้ำในคลองอีเติงล้นตลิ่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ทำให้บ้านเรือนพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย ในพื้นที่ของตำบลน้ำทรง ตำบลยางขาว ตำบลย่ามัสซี และตำบลพยุหคีรี รวมทั้งสิ้น สี่ ตำบล สิบเจ็ด หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน บ้านพัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หลัง พื้นที่การเกษตรกว่า เจ็ดสิบ ไร่ ด้านการให้ความช่วยเหลือ ทางอำเภอพยุหคีรีได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน จัดหากระสอบทรายทำแนวกระสอบทราย เพื่อเป็นแนวป้องกันน้ำท่วมจากสถานการณ์ดังกล่าว พร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำ และจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาได้ลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิสุทธิ์ ลบเมือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานพิธีน้ำหลวงสงศพหลวงพ่อธนาชัย โชติโก อายุ เจ็ดสิบหก ปี แปด พรรษา อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับไม้แดง ประธานที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดงอภิโชโต บ้านห้วยน้ำบ่อ ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นพระลูกชายของหลวงพ่อแดงอภิโชโตได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ณ โรงพยาบาลหนองไผ่ โดยคณะญาติและศิษยานุศิษย์ได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ณ ศาลาอเนกประสงค์วัดราชสามัคคีธรรม ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ พร้อมจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า ตุลาคม หลังจากนั้นได้มีกำหนดการเคลื่อนศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ณ บริเวณที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดงอภิโชโต เป็นเวลา หนึ่งร้อย วัน เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้เดินทางมากราบไหว้ และดำเนินการขอพระราชทานเพลิงศพ สำหรับพระธนาชัยโชติโก เดิมมีชื่อว่านายกำจัดโชติกุล เกิดที่จังหวัดนครนายก เป็นบุตรคนที่ห้าของหลวงพ่อแดงอภิโชโตที่มีร่างเป็นหิน เป็นพระเกจิดังแห่งวัดใหม่บำเพ็ญผล หรือวัดท่าแห อำเภอเมืองนครนายก หลังจากเรียนจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมที่จังหวัดนครนายก ได้ไปเรียนต่อที่จังหวัดลพบุรี และต่อมาได้รับการบรรจุเข้าเป็นครูที่โรงเรียนบ้านยาวี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จากนั้นได้ย้ายมาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนบ้านซับคอย ตำบลสามแยกวังชมพู อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ และได้ย้ายมารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับสีทอง ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ และสุดท้ายเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ จนเกษียณอายุราชการ จากนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลวงพ่อธนาชัยได้บวชพระ เพื่อมาดูแลร่างของหลวงพ่อแดง ที่วัดใหม่บำเพ็ญผลบ้านท่าแห ตำบลดงนคร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เมื่อบวชได้สามพรรษา ได้มาสร้างที่พักสงฆ์สวนไผ่หลวงพ่อแดงอภิโชโต บ้านห้วยน้ำบ่อ ตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน นายสันแซ่ตั้ง สส จังหวัดชุมพรเขตสอง นายอนุพงษ์ชุมอุระทนายความ ผู้ช่วยสสสันแซ่ตั้ง และนายเจริญอาจประดิษฐ์ ผู้ช่วยสส ได้เดินทางไปพบชาวบ้านปะระหมู่ที่หนึ่ง ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร หลังจากได้รับข้อร้องเรียนจากชาวบ้านที่ประกอบอาชีพการเกษตร ว่าได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ได้ให้ผู้รับเหมาตัดต้นไม้ยางพาราออกจากพื้นที่ ทำให้ต้นปาล์มน้ำมันของชาวบ้านเกิดความเสียหาย และไม่มีใครรับผิดชอบ นอกจากนี้การขนย้ายไม้ดังกล่าว ทำให้ถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาได้รับความเสียหาย กลายเป็นถนนดินปนเลน ไม่สะดวกในการเดินทาง โดยนายอนิรุทธพลราม นายกอบต.สลุย นายสมชายเผือกเนียน รองนายก นายสนั่นพุ่มพัว ผู้ใหญ่บ้านปะระ นายจารึกพินทอง สมาชิกอบต.หมู่ที่หนึ่ง นายเสงี่ยมเย็นสนิทสารวัตรกำนันตำบลสลุยได้เข้าร่วมรับฟังปัญหาดังกล่าว โดยตัวแทนชาวบ้านได้ยื่นหนังสือให้กับสสสันแซ่ตั้ง ไปถึงคณะกรรมาธิการที่ดิน โดยหนังสือระบุว่ากลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เขตป่าสงวน มีที่ดินทำกินในบริเวณนี้มากว่า สามสิบ ปี แต่ยังไม่ได้รับการดูแลช่วยเหลือ โดยทางกรมป่าไม้แจ้งว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่มีหน่วยงานองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ หรือออปเป็นผู้ดูแลพื้นที่ ซึ่งเกษตรกรไม่ทราบว่าเป็นพื้นที่ประเภทใด และขณะนี้เกษตรกรบางรายยังเดือดร้อน เช่น การเข้าไม่ถึงเอกสารสิทธิทำกิน และด้านสาธารณะ ไฟฟ้า ประปา ถนนสาธารณะไม่สะดวก จึงขอให้คณะกรรมาธิการที่ดิน เร่งตรวจสอบช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้ โดยมีพิกัดแปลงบางส่วนเพื่อให้เกษตรกรได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานคณะกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาติต่อไป และนอกจากนี้นายวิรยุทธ์ตุยานนท์พร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านพรุตะเคียนหมู่ที่สี่ ตำบลสลุย ได้นำเอกสารพร้อมรายชื่อผู้ที่ได้รับผลกระทบ ยังไม่มีเอกสารที่ดินทำกิน จำนวน ยี่สิบเจ็ด รายที่อยู่ในพื้นที่ป่าไม้ และศูนย์บ่อนไหม ได้ขอใช้พื้นที่ทำให้เกิดกรณีผิดพลาด โดยสสสันได้มอบหมายให้ทนายอนุพงษ์ชุมอุระและนายเจริญอาจประดิษฐ์ ผู้ช่วยสส ประสานกับชาวบ้านที่เดือดร้อน ขอข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนำเข้าสู่คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎร ให้ความช่วยเหลือต่อไป
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้สามสิบกว่าปีแล้ว แต่มาอยู่กันบางคนก็ยังอยู่ห่างไกลบางคนก็ยังอยู่ในเขตอปบางคนก็อยู่ตรงกลางแต่มาทำตรงนี้ตั้งแต่สมัยรุ่นของพ่อของเกษตรกร ครับก่อนปีสามหนึ่ง หรือประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้มาอยู่ตั้งนานแล้ว ทีนี้ก็พืชบางตัวก็ได้ล้มไปบ้างเพราะมันหมดอายุไขจึงปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ นี่แหละคือปัญหาของชาวบ้าน
เรื่องปัญหาที่ดิน ติดข้อพิพาทกับมอนศูนย์มอนไหมศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตร พอดีชาวบ้านในพื้นที่อยู่มาประมาณตั้งแต่พศสองห้าหนึ่งเก้า และเมื่อปีพอพายุเกมาเมื่อปีพศสองห้าสามสอง พายุเกมาปุ๊บพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี่ก็ศูนย์วิจัย มอนไหมศูนย์มอนไหมเข้ามาขอใช้พื้นที่แต่ไม่ได้สอบถามเรื่อง ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก่อน ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่ห้องแตรทองหนึ่งศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายวิรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดโครงการห่วงใยใส่ใจสุขภาพชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชุมชนรอบท่าเรือ ทั้งสิ้น สามสิบเก้า ชุมชน เพื่อตรวจสุขภาพร่างกาย โดยท่าเรือแหลมฉบังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในสุขภาพของประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชน และสมาชิกที่ได้เสียสละในการทำหน้าที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ของตนเอง ดังนั้นท่าเรือแหลมฉบังจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้นมาอย่างครอบคลุม ครบถ้วน และดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง โดยนายวีรชาติพุทธรักษา ผู้ช่วยผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่าเพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยและใส่ใจในสุขภาพชุมชนโดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง จึงรณรงค์ให้ประชาชนมีการตรวจสุขภาพ สร้างกระแสการรับรู้ ให้มีความตื่นตัว เห็นความสำคัญและเกิดความตระหนักในการตรวจสุขภาพเบื้องต้น เพื่อให้ประชาชนได้รับการพัฒนาพฤตินิสัย สุขภาพ และเสริมสร้างสุข ตลอดจนการให้ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพที่จำเป็น และสอดคล้องกับปัญหาของโรค ซึ่งในปีนี้ผู้แทนในแต่ละชุมชนได้ให้ความสนใจเดินทางมาตรวจสุขภาพกันเพิ่มมากขึ้น สำหรับในครั้งนี้มีคณะแพทย์ได้นำบุคลากรทางการแพทย์และเครื่องมือมาตรวจที่ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสี่นาฬิกา โดยมี สามสิบเก้า ชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง จาก สาม เขตเทศบาล จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนมาร่วมในกิจกรรมดังกล่าว ซึ่งเป็นไปตามกรอบการดำเนินโครงการด้านความรับผิดชอบต่อสังคมของท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งมีวิสัยทัศน์ มุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลกด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน
ครับเช้าวันนี้ก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งนะครับของ ซี เอส อาร์ ของท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังได้จัดโครงการห่วงใยใส่ใจสุขภาพชุมชนนะครับ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วเราเป็นท่าเรือนะครับ เรามีชุมชนอยู่รอบท่าเรือ เพราะฉะนั้น ถ้าพนักงานที่ได้รับการตรวจสุขภาพจากการท่าเรือ เพราะฉะนั้นชุมชนเองที่อยู่รอบท่าเรือ ท่าเรือก็ ใส่ใจตรงนี้ด้วยเหมือนกันในเรื่องสุขภาพ วันนี้จึงเป็นการจัดนะครับ ตรวจสุขภาพ พื้นฐาน แล้วก็มีเรื่องของ advance ในเรื่องต่างๆ อีก สองสาม อย่างนะครับ ก็ทำให้ชุมชนที่อยู่รอบท่าเรือเนี่ย จะต้องมีสุขภาพที่ดี แล้วก็รับรู้นะครับ ตัวเองว่าตัวเอง ควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ เราให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพ ซึ่งเราจะต้องมีท่าเรืออยู่ก็ต้องมีชุมชนอยู่นะครับ อย่างยั่งยืนด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นปีงบประมาณสุดท้ายนะครับ แล้วก็ปีหน้านะครับ ปีหน้าก็จะเป็นโครงการอย่างนี้ที่มีความต่อเนื่อง ซึ่ง ได้สอบถามกับทางชุมชนแล้ว ชุมชนก็ยังเห็นว่าโครงการนี้มีความสำคัญอยู่นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะอวยพรนะครับ ให้ชุมชนทุกทุกท่านนะครับ ที่มาตรวจในครั้งนี้ดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ดิฉันนางรุ่งทิวาใจกุศลเป็นประธานชุมชนบ้านทุ่งกราด ถ้าพูดถึงโครงการของท่าเรือนะ ถ้าเป็นโครงการนี้ถือว่าดีสุด จากบางคนที่ไม่เคยได้ตรวจสุขภาพ ก็ได้มาตรวจสุขภาพได้แบบ ได้รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอะไรเงี้ย แต่อย่างอย่างอย่างดิฉันเองก็มาตรวจทุกปี แต่ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรกับเขานะ มีแต่แก่ลงนั่นแหละ <laughs> ขอบคุณท่าเรือ ขอบคุณที่มีโครงการดีๆให้เราได้ ชุมชนรอบท่าเรือได้มีโอกาส ได้ตรวจสุขภาพโดยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์แล้วตรวจเยอะมาก ตรวจสิบหกรายการ ถือว่าโอเคเลยแหละ ดีอยากให้มีโครงการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะเอ่อดิฉันก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทุกๆชุมชนนะคะ มาออกกำลังกายด้วยตัวดิฉันเองก็ออกกำลังกายด้วยการเดิน เดินเร็วๆ เพื่อให้หัวใจและปอดทำงาน ให้เหงื่อออก ประมาณครึ่งชั่วโมง ต่อจากนั้นก็เล่นเปตองได้ออกกำลังแขนกำลังขาได้เดินอีกอะล่ะ ถึงแม้เราแล้วเรื่องสุขภาพก็เรื่องการกินก็ขอให้แบบกิน อย่างคนที่จะเป็นเบาหวานก็ควรจะกินกาแฟดำ ถ้าติดกาแฟนะ ถ้าไม่ติดกาแฟก็กินอย่างอื่น เรื่องอาหารก็เป็นผักเป็นผลไม้ พวกเนื้อสัตว์ก็ลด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 ลงหน่อยค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวชุมชนแหลมฉบัง รอบท่าเรือแหลมฉบัง มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองให้มีชีวิตยืนยาวนาน เราจะได้อยู่ดูแลลูกหลานไป หรือว่าลูกหลานไม่ต้องมาเป็นภาระให้เรา เราต้องแข็งแรงเข้าไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นสถานพยาบาลที่ได้ ได้รับเกียรตินะคะ มาตรวจสุขภาพกับประชาชนในท่าเรือนะคะ ที่อาคารสโมสรท่าเรือแหลมฉบังนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นนะคะ ที่จะเป็นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะคะ ที่จะเป็นการ ลงทะเบียนวัดความดัน แล้วก็มีเจาะเลือดนะคะการแล้วก็จะมีอัลตราซาวด์ช่องท้อง แล้วก็มีการตรวจ อี เค จี แล้วก็มีการเอ็กซเรย์คลื่นหัวใจคลื่นไฟฟ้าด้วยอะค่ะ ทีนี้ในส่วนของการตรวจคัดกรองนะคะ ก็จะมีการประชาชนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการตรวจอุจจาระเท่าไหร่วันนี้ ถ้าถ้าพูดถึงถามถึง feedback นะคะ การตรวจอุจจาระจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครตรวจกัน ตัวนี้จะเป็นการตรวจดูคัดกรองมะเร็งลำไส้นะคะ แล้วก็จะมีการตรวจปัสสาวะ แล้วก็จะมีการ พูดคุยเกี่ยวกับพื้นฐานว่าการดูแลสุขภาพเบื้องต้นเป็นยังไงบ้าง มีการตรวจวัดสายตาด้วยอะค่ะ การเจาะเลือดแล้วก็การตรวจวัดความดันนะคะ ถ้าเรารู้การเอ่อเหมือนเบื้องต้นว่าสุขภาพเราเป็นยังไง ทิศทางในการดูแลค่ะ สุขภาพมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ จริงๆแล้วอะค่ะ การเจาะเลือดอาจจะไม่ได้บอกทุกอย่างว่าสุขภาพเราดีหรือไม่ดี แต่ถ้าสมมุติเรามีทรายบอกอะค่ะว่ามันมีการเกินค่า แล้วเรามีการรักษาอย่างต่อเนื่องมันเหมือนแบบเป็นการสัญญาณบอกอะค่ะ เพื่อให้เราอะค่ะ เหมือนเตรียมตัวว่า เอ้ย ตอนนี้เรามีการผิดปกติตรงไหนแล้ว ถ้าเรารู้ก่อนนะคะ การป้องกันดีกว่าการรักษาแน่นอนนะคะ
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังเพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีอาณาบริเวณพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้วซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น สิบแปด ท่ามีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบออโตเมชันที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด หนึ่งในห้า ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้นจากเดิม สิบสอง ช่องจราจรเป็น สามสิบ ช่องจราจรส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำ ที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบัง ยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่สาม มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า เจ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง สี่ ล้าน ที อี ยู ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง สิบแปด ล้าน ที อี ยู ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart P A D ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน